ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยนะคะในช่วงนี้อย่างที่บอกเอาไว้นะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์รันแล้วก็ทีมงานพระเครื่องสุวรรณภูมิกันด้วยนะคะวันนี้อย่างที่อาจารย์รันได้แจ้งเอาไว้ค่ะบอกว่าจะเป็นการสอนดูเจ้าคุณนอใช่ไหมคะ
ครับ อืม ใช่ครับผมเป็นพระเครื่องของท่านเจ้าคุณนอแห่งวัดเทพศิรินทร์นะครับท่านเจ้าคุณนอนะครับหรือว่าธรรมวิตโกภิกขุ
ค่ะ
ชื่อของท่านนั้นไม่ธรรมดานะครับในสมัยก่อนเนี่ยพระท่านแพงกว่าหลวงพ่ออื่นนะครับหลายเท่าตัว
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วแต่ว่าในอดีตเนี่ย มีแต่คนเสาะหาพระเครื่องของเจ้าคุณนอผมจำได้ว่าหลังอุสวยๆสมัยก่อนนี่ก็เป็นแสนละนะปัจจุบันเนี่ยยังยังเหลือเจ็ดแปดหมื่นนะครับผมคิดว่าอนาคตดีกว่านี้แน่นอนนะเนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ยมันเล่นกันสเปะสปะนะครับเดี๋ยวนี้
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
มีคุณศักดิ์ตลิ่งชันยืนพื้นนะครับแล้วก็พี่ศักดิ์เนี่ย
ค่ะ
ศึกษามาอย่างละเอียดนะครับมีความรอบรู้มีความเชี่ยวชาญนะครับแม่นยำนะแล้วก็ชัดเจนนะครับเกี่ยวกับวัตถุมงคลของท่านเจ้าคุณนอก็เลยทำให้ราคาเนี่ยเริ่มดีขึ้นดีขึ้นณปัจจุบัน
อืม ค่ะ
นะครับ ท่านเจ้าคุณนอนะครับ เขาเรียกว่า พระอรหันต์กลางกรุง
อืม
นะ หลายคน น้อยคนที่จะรู้จักที่ที่อะไรนะที่จะไม่รู้จักท่าน
ค่ะ
นะครับ
อ่ามีประวัติด้วย
ท่านเจ้าคุณนอนะครับก่อนอุปสมบทท่านรับราชการหลายตำแหน่งนะครับในสมัยนั้นเนี่ยเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ
จนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพญานรรัตนราชมานิตนะครับซึ่งแปลว่า คนดี ที่พระเจ้าแผ่นดินทรงยกย่องนับถือในขณะที่มีอายุได้เพียง
ค่ะ
ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นเอง นะเก่งไหมนะ
ค่ะนะ
จนกระทั่งถึงวันที่ สี่ เมษายนนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ได้โปรดเกล้านะครับแต่งตั้งเป็นองคมนตรีและได้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่ง องคมนตรีนะครับจนถึงวันเสด็จสวรรคตของรัชกาลที่หกนะครับ
ค่ะ ค่ะอ่า
ด้วยความจงรักภักดีอย่างที่สุดนะครับท่านพระยานรรัตนราชมานิตได้ลาอุปสมบทนะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในงานพระราชพิธีถวาย พระ
ค่ะ
ถวายเพลิงนะครับพระบรมศพสมเด็จพระบาทพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ มิถุนามีนาคม
ค่ะ
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นะครับ
ค่ะ
แม้ว่าท่านจะบวชเป็นภิกษุแล้วนะครับท่านก็ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดนะครับ
ค่ะ
โปรดเกล้านะครับแต่งตั้งให้เป็นองคมนตรีในรัชกาลที่เจ็ดด้วยทั้งที่ยังครองสมณเพศอยู่นะครับ
ใช่ ค่ะเห็นบอกว่าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะอาจารย์ท่านทรงมีพระบรมราชานุญาตเป็นกรณีพิเศษค่ะแต่สุดท้าย
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
ท่านก็ไม่ได้สึกออกไปรับตำแหน่ง
ครับ
นะจึงไม่มีชื่อของท่านอยู่ในทะเบียนรายชื่อคณะองคมนตรีในรัชกาลที่เจ็ดนะคะ
ครับ ครับ
ท่านก็ได้รับการยอมรับยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีพลังจิตตานุภาพแข็งแกร่งมาก เป็นที่ประจักษ์แก่ผู้ที่ได้พบเห็นแล้วก็เป็นที่ยอมรับในวงการแพทย์ด้วยว่าเป็นผู้สามารถแยกกายกับจิตได้อย่างอัศจรรย์ยิ่งนัก
ครับ อืม ครับ ใช่
เนาะโอ้โห
ท่านเนี่ย เขาเรียกว่ากายทิพย์
อ๋อแบบนี้นี่เอง
อ่า ใช่กายทิพย์แยกร่างได้อะไรได้นะครับนะจนกระทั่ง
นะคะ อืม
จนถึงวาระสุดท้ายของท่านท่านละสังขารในวันที่แปด
ค่ะ อืม
มกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับรวมสิริอายุเจ็ดสิบสองปี
ค่ะ เจ็ดสิบสองปี
สี่สิบสี่พรรษา
อืมแบบนี้เก่งมาก
เก่งนะครับเก่งมากๆอ่า
อื้อฮืองดงาม
พระเครื่องของท่านนะครับในอดีตเนี่ยเป็นที่เสาะแสวงหาของนักผู้นิยม นักสะสมพระเครื่องนะครับผมเป็นเด็กๆเนี่ย
ค่ะ
โตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นก็ได้ยินพระเครื่องของท่านเจ้าคุณนอ
อืม
หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐอะไรอย่างนี้นะครับท่านเจ้าคุณนอเนี่ยไม่มีปัญญาซื้อสมัยก่อนแพงมาก
ค่ะ อืมแพงสมัยก่อนนี้ราคาเท่าไหร่คะอาจารย์
โอ้แพงแพงกว่าหลวงปู่โต๊ะหลายเท่า
โอ้โฮ
นะครับแพงกว่าหลวงปู่โต๊ะแพงกว่าหลวงปู่ทิม
อืม
เจ้าคุณนอห้าพันปู่ทิมเจริญพร แปดร้อยอย่างเงี้ยนะครับราคามัน
อืม
ห่างกันเยอะ นะ
ณปัจจุบันก็ยังราคาสูงอยู่นะอาจารย์
ปัจจุบันก็ยังราคาสูงอยู่นะครับแต่ว่าบางรุ่นยังจับสามารถจับต้องได้ยังอยู่หลักพันพันกลางๆจนถึงหมื่นเศษๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ตัวท็อปท็อปพระยอดนิยมของท่านนะนะครับทะลุหมื่นขึ้นไปหมดเลยหมื่นจนถึงหลักแสนเลย
ค่ะ อ้อแบบนี้
นะ นะครับที่จะมาพูดถึงนะครับอันนี้เป็นรูปเหมือนใบโพธิ์นะครับรูปเหมือนใบโพธิ์เนี่ยสร้างเมื่อปีพุทธศักราช
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบสาม
ค่ะ
นะสร้างเมื่อปีหนึ่งสามนะครับโดยท่านเจ้าคุณอุดมนะจำนวนเนี่ยไม่เยอะนะครับนวะเนี่ยประมาณ
ค่ะอาจารย์
เจ็ดพัน นะครับนวะประมาณ เจ็ดพัน องค์ เงิน เนื้อเงินเนี่ยรู้สึกว่าประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบองค์นะครับแล้วก็ทองคำหนึ่งร้อยห้าสิบองค์เช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่เยอะ นะครับ
อืม
ปัจจุบันนะครับถ้าเป็นรูปเหมือน ก็ยังเป็นหมื่นอยู่
ค่ะ
นะครับหมื่นสองหมื่นสามหมื่นยืนพื้นนะครับแล้วแต่ความสวยแล้วแต่ความสมบูรณ์นะไปดูลักษณะโครงสร้างนะลักษณะโครงสร้างกัน นะครับเป็นรูปท่านเจ้าคุณเนี่ยนั่งอยู่นั่งสมาธินะครับอยู่ในใบโพธิ์
ค่ะ อ้อ
อันนี้เป็นต้นแบบของรูปเหมือนหลายๆรุ่น
ค่ะ
นะหลังจากนั้นมาเนี่ยก็มีปู่โต๊ะ มีแทบจะทุกหลวงพ่อที่มีรูปเหมือนใบโพธิ์นะครับนะเรียกได้ว่าเป็นต้นแบบ
อ๋อ ค่ะ
แห่งรูปเหมือนนะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยโรงงานมีไม่กี่โรงงานอย่างอย่างช่างเกษมมงคลเจริญเนี่ยท่านจะมีชื่อเอ่อมีชื่อเสียงมากนะครับเป็นช่างแกะนะครับช่างแกะช่างปั้นเนี่ยเก่งมากๆนะครับเพราะฉะนั้นงานเนี่ยก็จะหลั่งไหลเข้าไปโรงงานนี้ซะเป็นส่วนใหญ่ นะแล้ว วรรณะ ผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขา
ค่ะ อ
นะครับ
ืม
นวะของที่นี่นะครับจะออกอมเขียวนะจะออกอมเขียวๆนะครับแต่ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะเป็นสีชมพูอาจจะพิงโกไปเลยนะครับผ่านผ่านการเวลาผ่านอะไรมันก็เหลือบดำนะครับส่วนผสมดีมากนะครับการพิจารณานะครับหนึ่งดูความคมชัดก่อนนะไล่ตั้งแต่ใบหน้านะครับผ้าพวกนี้ต้องคมนะครับต้องคมรายละเอียดต้องแบบ
ค่ะ อืม
ต้องลึกอ่ะคมชัดลึกนะครับเนื่องจากว่าเป็นพระฉีด
ค่ะ
นะเป็นพระฉีดหล่อฉีดนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราจะเห็นเบ้าสีขาวๆ
อืม
อ่าจะเห็นปูนน่ะปูนทนไฟนะครับเนี่ยเกาะติดอยู่ตามซอกดูความคมของใบหน้านะครับของเก๊หน้าไม่เหมือนแต่จะมีลักษณะละไม้คล้ายนะครับนะ
อืม
นะพวกริมฝีปากพวกจมูกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยตานะครับดูความลึกของตาเปลือกตาสันจมูกอย่างเงี้ยเก๊มันจะถอยหลังลงไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะมันจะถอยความคมลงนะครับแต่ก็ถือว่าเก๊พอสมควรเก๊เอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ยดูความคม
ค่ะ สีมีผลราคาไหมคะอาจารย์
สีไม่ถ้าถ้ายิ่งชมพูยิ่งสวย
อ๋อ
นะยิ่งออกชมพูแป๋นๆหน่อยออกแดงๆหน่อยยิ่งสวยนะครับนะอันนี้มันกลับดำมาแล้วนะครับนะ
ค่ะ อืม
ลักษณะของโพนะครับโพจะเป็นร่องจมลงไป นะกิ่งก้านโพนะครับดูความคมชัดเป็นหลักนะครับเป็นร่องลึกๆจมลงไป พื้นผิวทั่วไปนะครับพื้นผิวทั่วไปส่วนใหญ่จะเป็นผิวขรุขระ อ่าเป็นผิวขรุขระตกทราย นะครับจะตกทรายเพราะฉะนั้นแล้วผิวจะเหมือนมะกรูด
ค่ะ
นะครับเวลาเราลงกล้องนะลงกล้องไปผิวจะ ขรุขระขรุขระเหมือนใบมะกรูดนะครับ ส่วนตัวอักษรนะครับนี่นี่ก็เขียนไว้เลยสุขโข
สุโข วิ
วิตโก
เว วิเวโกวิเวโก
วิเวโกอ่าสุโขวิเวโกนะครับตัวหนังสือก็เช็คเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆจำฟอนต์ไว้นะครับดูความลึก
ค่ะ อืม
นะดูความลึกของตัวอักษรที่จมลงไป นะครับแต่ละช่องแต่ละช่องนะครับ
ค่ะ
กิ่งก้านใบโพคมชัดลึกไหมนะครับ นี่เห็นไหมคุณออย
ค่ะ
คม
คมสวย
ชัด อ่าคมสวยนะครับจีวรเห็นไหมครับเนี่ยความคมของเส้นจีวรริ้วจีวรนะ แต่ละเส้นแต่ละเส้นนะครับ
ค่ะ
นี่ เส้นสายรายละเอียดนะ พระพวกนี้นะครับอาจจะมีฟองอากาศได้นะอาจจะมีฟองอากาศได้นะครับเนื่องจากว่าการถอดพิมพ์เนี่ยน่าจะใช้เริ่มมีวิวัฒนาการแล้วน่าจะเริ่มใช้ยางแล้วนะครับ
ค่ะ
นะมือนะครับมือ นิ้วนะครับค่อนข้างที่จะเรียวเล็กนิดนึงนะครับ
อืม
สังคติก็ไม่เรียบเห็นไหมครับสังคติจะเป็นรอนคลื่นนะครับเนี่ยจะเป็นรอนคลื่นเป็นรอนคลื่นแต่ผิวยังคงขรุขระเหมือนเดิม
ค่ะ อืม
อ่ายังคงขรุขระยังตกทรายนะครับยังตกทรายอยู่เหมือนเดิมนะครับจีวรจีวรก็คมทุกชัดคมชัดทุกเส้นนะครับทุกเส้นสายทุกรายละเอียดเนี่ยแล้วเราพยายามดูจดจำความลึกนะครับ
ค่ะ
เนี่ยร่องลึก
อืม
เนี่ย พระฉีดพวกนี้นะครับลึกมากแม้กระทั่งในซอกแขนเนี่ย ซอกแขนก็จะลึกเป็นพิเศษนะครับ อ ของเก๊ก็จะเบลอๆตื้นๆหน่อยนะครับ
อืม
คราบปูนนะคราบปูนสีขาวๆ ปูนทนไฟสีขาวๆนะครับบางครั้งโดนเหงื่อโดนไคลโดนอะไรก็อาจจะอมเหลืองไปบ้างนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วข้างในจะขาวว่องเลยถ้าเป็นปูนทนไฟ นะครับแขนนะอนาโตมีนี่ เหมือนรูปถ่ายท่านเลย
ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าท่านท่านไม่ได้รูปรูปร่างอ้วนท้วนหรือว่ายังล่ำสันนะครับนะท่านน่าจะตัวเล็กนิดนึง
อืม
นะครับ ลักษณะการฉีดแว็กฉีดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแม่พิมพ์เขาลึกนะแม่พิมพ์เขาลึกนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งวงกลมเนี่ยวงกลมรอบๆพระพวกนี้มีโค้ดนะครับมีโค้ดตอก นะ โค้ดจะตอกฝั่งนี้นะครับ นี่อันนี้คือโค้ดนะครับ นี่ โค้ดก็ต้องมีความคมชัดนะครับเพื่อนๆต้องจำฟอนต์ไว้ให้ดีอ่าฟอนต์โค้ดนะครับนี่ เห็นไหมเป็นตัวนะ นะครับเป็นตัวนะนะครับ
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะเป็นเหลี่ยมเป็นฉากนะครับดูมุมหักเห เนี่ยมุมหักเหนะครับเป็นเหลี่ยม
ค่ะ
ไม่ค่อยจะโค้งมนนะครับขึ้นเป็นเหลี่ยมเป็นสันเลย นะครับโค้ดตัวนะนะครับแล้วข้างในเนี่ยในร่องจะมีเสี้ยนนะเดี๋ยวขออนุญาตส่องแป๊บนึง
ได้เลยค่ะ อ่า ตอนนี้เสียงไม่มีนะ
อืม
เดี๋ยวให้พี่ๆน้องๆทีมงานเนี่ยช่วย
กำลังแก้ไข
ปรับแก้ไขนิดนึงนะคะ
อ่า
นะ
<coughs> บริเวณนี้นะครับ โค้ดเนี่ยพอเป็นเหลี่ยมเป็นแท่งเป็นเหลี่ยมเป็นแท่งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเห็นไหมครับภายในเนี่ยก็จะมีอ่ามีไส้มีเสี้ยน นี่ก็จะมีเสี้ยนนะครับจะมีจะงอยวิ่งขึ้นมานะจะมีเสี้ยนนะครับแล้วด้านด้านข้างเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆจะสังเกตเห็นรอยถากไหม
ค่ะ
อ่ารอยของมีคมถากลงไปนะครับ
อืม ค่ะ
ตัวหน้าเนี่ยเป็นเหลี่ยมเลย นี่ เป็นเหลี่ยมเป็นกล่องนะครับพื้นนะดูให้ดูที่พื้นนะครับอันนี้คือตัวจม
ค่ะ
อันนี้คือตัวนูนนะครับเนี่ย เป็นกล่องเหมือนกล่องไม้ขีดเลยนะครับจะเป็นแท่งเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับโค้ด เสร็จแล้วนะครับดูความคมชัดดูร่องลึกดูอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้ให้มาดูข้างล่างนะครับมาดูการ
อืม
เก็บงาน
ค่ะ
นะมาดูการเก็บงานนะครับ เห็นไหมครับ ด้านล่างนะครับระบุไว้ชัดเจนเลยสอง ห้าหนึ่งสามระบุปีพศนะครับ หินเจียนะครับพวกหินเจียพวกตะไบอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเบอร์หยาบ อ่าเบอร์ค่อนข้างจะหยาบนะครับ
ค่ะ
หยาบๆนะครับเพื่อนๆจะสังเกตดูว่าพื้นพื้นก็จะเป็นผิวมะกรูดนะเป็นผิวมะละตกทรายเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับตามพื้นผิวเนี่ยนะครับจะตกทรายเนี่ยทั่วเลย อ่าทั่วเลยนะครับ ก้านชนวนก้านชนวนไม่ใหญ่มากนะครับก้านชนวน นี่ก้านชนวนไหมเนี่ย
อืม
อ่าก้านชนวนจะอยู่บริเวณนี้มาจนถึงบริเวณนี้นะครับ
ค่ะ
ดูรอยตะไบนะครับการเก็บงาน จำเบอร์ตะไบไว้นะครับหยาบๆนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ถ้าละเอียดละเอียดหน่อยก็อันตราย นะครับ
อืม
ตำหนิในแม่พิมพ์ตำหนิในแม่พิมพ์นะครับก็น่าจะมีแค่ดอกจันนะครับ นี่ดอกจันจะมีดอกจันอยู่ด้านข้างนะครับ ต้องมีทุกองค์ไม่มีไม่ได้
อืม
ไม่มีเก๊เลยนะจ๊ะ
มีจุดเดียวเหรอคะอาจารย์
ที่เหลือส่วนใหญ่จะดูโค้ดนะครับ โค้ดดอกจันเดี๋ยวนี้เก๊มันมีไง เนี่ยมันก็แค่เครื่องหมายกากบาทเนี่ยเอาหัวสกรูไลจิ้มลงไปก็ได้ละ นะครับพวกนี้มันมันถอดได้ถอดแล้วก็ ใช้ของของแหลมมีคมเนี่ยทำ question mark ไป นะครับแต่ต้องคมชัดลึกแบบนี้นะครับของแท้
ค่ะ
อ่าของแท้นะครับ พระส่วนใหญ่จะมีตะเข็บนะครับจะมีตะเข็บเนี่ย เห็นไหมครับ จะมีตะเข็บข้าง
อืม
อ่า จะมีตะเข็บข้างนะครับเนื่องจากมีแม่พิมพ์หน้าหลัง นะมีแม่พิมพ์หน้าแม่พิมพ์หลังนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตะเข็บข้างก็เป็นสิ่งจำเป็น
ค่ะ
นะครับเนี่ย ด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นยันน้ำเต้านะ นี่เห็นไหมครับทุกร่องทุกตัวอักษรนะครับ คมชัดลึกนะครับมุมหักเห เห็นไหมครับเป็นเหลี่ยมเป็นฉาก
ค่ะ
นะเป็นเหลี่ยมเป็นฉากนะครับ ทุกตัวอักษรเลยจะเป็นตัวจมนะครับ เนี่ยอุณาโลมเนี่ยเห็นไหมครับ พื้นผิวเช่นเดียวกัน พื้นผิวทั่วไปนะครับตกทราย ตกทรายผิวไม่เรียบนะครับผิวไม่เรียบเนี่ยเป็นเม็ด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 นะครับ ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ ถ้าเจอผิวตึงๆก็อันตรายนิดนึง นะอันตรายนิดนึงนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยต้นฉบับเขาตกทราย
อืมแบบนี้วางได้เลยไหมอาจารย์ถ้าเจอผิวตึงๆเนี่ย
นะ นะเจอผิวตึงๆเรียบๆก็อันตรายนิดนึง
ค่ะ
ยิ่งเงินยิ่งทองคำนะครับเนี่ยตกทรายคมกริบเลย พวกรอยรอยรอยอะไรนะเขาเรียกว่ารอยตะปุ่มตะป่ำเงี้ยผิวมะละแบบเนี้ยคม
อ๋อ
อ่าคมกริบเลยอย่างเงี้ย ลำตัวสังกตินะครับพื้นอย่างเงี้ย เวลาเราลงกล้องพวกนี้โอ้โห ยิ่งเป็นเนื้อทองคำยิ่งคม
ค่ะ
นะครับ อันนี้รายละเอียดบนใบหน้านะ ด้านหลังนอกจากตัวยันนะครับก็จะเขียนไว้ธรรมวิตโกนั่นก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรนามของท่านนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ฉายานะ
มาวิตโก
ใช่ธรรมวิตโกภิกขุนะครับ
ภิกขุ
ดูความลึกนะครับดูความชัดดูความลึกให้ดูหลายๆมิตินะครับด้านข้างนะครับด้านข้างขอบขอบใบโพธิ์ค่อนข้างที่จะบางนิดนึง
ค่ะ
นะ ค่อนข้างที่จะบางนิดนึง ตะเข็บข้างนะครับนะต้องมี นี่เห็นไหม
อืม
ต้องมีให้เห็นต้องมีต้องมีรอยประกบแม่พิมพ์ให้เห็น นะครับยิ่งแม่พิมพ์แบบนี้เรายิ่งทำความเข้าใจง่ายนะครับหลังใหญ่กว่าหน้า
ค่ะ
ประกบแล้วมันจะเหลื่อมๆนิดนึง นะหลังมันจะใหญ่ๆล้นๆนิดนึงนะครับถ้าคนเข้าใจคำว่าหลังใหญ่กว่าหน้าเนี่ยเวลาตะแคงข้างดูพวกขอบพวกอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้เลยอ๋อมันเหลื่อมกันนิดนึง นะเนี่ยพยายามให้ดูหลายๆมิตินะครับเนี่ยดูความลึก อันนี้คือด้านหน้านะครับเนี่ย
ค่ะ
ดูมุมปากดูความหนา ของริมฝีปากดูความใหญ่ของจมูก ดูคิ้วนะครับดูลูกตาเห็นไหมครับดูเส้นสายรายละเอียดเนี่ย คม ชัดลึกนะครับในร่อง จำตกทรายนะครับตกทรายคมๆร่องลึกๆนะครับโค้ดเป็นกล่องโค้ดเป็นแท่งนะครับ นี่ เห็นไหม โค้ดจะมีขีดนะครับมีขีดวิ่งขึ้นไป
ค่ะ
โค้งๆ แต่ว่าโค้ดตัวหนังสือในร่องจมลึกลงไปเป็นกล่องคล้ายๆกล่องไม้ขีด เป็นบล็อกลงไปเลยนะครับดูเหลี่ยมดูฉากดูมุมหักเหของโค้ดนะครับ แค่นี้ไม่ยากนะครับพระเครื่องของท่านเจ้าคุณนอ
อ๋อ ค่ะ
อ่า
องค์เล็กน่ารักดีนะคะอาจารย์
น่ารักดีน่ารักดีนะครับ
ค่ะ
อยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้นะครับซื้อหนังสือไปของคุณศักดิ์ตลิ่งชัน
อา ค่ะ อา
นะเล่มหนึ่งไม่แพง
นะคะ
สองพันกว่า
มีประวัติครบเลยไหมคะอาจารย์
โอ้มีประวัติครบมีครบเครื่องนะครับครบทุกรุ่นจบทุกกระบวนท่านะครับ
มีครบหมดเลย ค่ะ เออ ค่ะ อา
นะ
นะคะ อะ สวยงามนะ อย่างที่อาจารย์บอกนะคะลองดู
ใช่ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ใช้เนี่ยพระจะออกสีชมพูอ่านวะเนี่ย
อื ม งามเลยนะอาจารย์
สวยพิงโก
ราคาต่างกันเยอะไหมคะ ถ้าเกิดแบบว่าสีชมพู
ยิ่งพิงยิ่งสวย
สีชมพูกับสีที่ออกมาแบบ
สีดำเหรอเอาสู้สู้ชมพูไม่ได้นวะชมพู
อืม
สวยกว่าเดิมกว่า
ค่ะ อย่างงี้ราคากลางเท่าไรคะอาจารย์ บอกอีกที
ถ้าออกเป็นพิงโกอย่างเงี้ยออกเป็นพิงสีชมพู
ค่ะ
สีชมพูไม่ดำเลยนะ
ค่ะ
ห้าหมื่น
ว้าว
แต่ถ้าเรามันดำหน่อยสามหมื่นบวกลบ
สามหมื่น บวกลบ อย่างที่อาจารย์อธิบายให้ฟังเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ
อ่าใช่สภาพแบบแบบอย่างเงี้ยสามหมื่นบวกลบ
สภาพร้อยไหม ร้อยไหม?
สภาพร้อยครับเพียงแต่ว่าผิวผ่านกาลเวลาเข้าไปนวะโลหะโรงงานเนี่ย
ค่ะ
ของช่างเกษมเนี่ยเขาจะออกอมเขียวเวลาใช้นานไป
อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าแรกๆเนี่ยเขาจะสว่างวาบเลยเป็นพิงโกเลย
อ๋อ แต่เราก็ไม่ควรเอาไปขัดไปอะไรเนาะ ใช่ไหมคะอาจารย์
ยาครับขัดไปนี่พื้นผิวไปเลย
อืม
ผิวก็จะไม่เดิมละทีนี้ผิวพวกการตกทรายตกอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราขัดพระเนี่ย
ค่ะ จะหายไปเหรอคะ
มันจะตื้น
อ๋อ
นะมันจะตื้นลงนะครับเพราะฉะนั้นนะถ้าผู้ไม่มีความชำนาญดูพระล้างมา อาจจะไปดูของเขาเก๊นะ
ค่ะ
จริงมันเป็นดาบสองคมนะครับการล้างพระเนี่ยล้างเป็นก็ดีไปล้างไม่เป็นก็ตัวใครตัวมัน <laughs> ใช่ถ้าล้างเป็นแล้วล้างออกมาสวยเนี่ยผมผมก็โอเคนะผมก็โอเคแบบเฮ้ย
เออ <chuckles> เสียดายด้วยเนาะ แทนที่จะแบบ เนาะ ค่ะ อืม
มันทำให้สวยขึ้นนะใช่ไหมมันทำให้สวยขึ้นดูมีมูลค่ามากขึ้นอย่างเงี้ยแต่ไม่จำเป็นก็อย่าไปล้าง
ค่ะ อืม อา เอาแบบเดิม
นะ
ๆ ดีกว่า
เออยิ่งเดิมยิ่งคลาสสิกแต่พระแต่ละชนิดเนี่ยมีความสวยไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
บางท่านชอบออกดำนะบางท่านชอบเหลือบลุ้ง
อา ค่ะ
อ่า บางท่านชอบขาวอ่าอันนี้อันนี้ยกตัวอย่างเนื้อเงินนะ
ค่ะ
เนื้อเงินเนี่ยบางคนชอบแบบขาวว่องเลย ก็บอกอย่างนั้นนะสวยนะบางคนก็ชอบขาวแต่ต้องมีเหลือบนะอ่าเหลือบม่วงๆอย่างเงี้ยอ่า
อืม
บางคนก็บอกเฮ้ยแม่พระผมถ้าเป็นเนื้อเงินผมก็ต้องชอบเงินกับดำสิวะอ่ามันก็ต้อง
เงิน อา
เคยห้อยสร้อยเงินไหม
ค่ะอาจารย์
จากขาวมันก็จะเป็นดำใช่ไหมบางคนเนี่ยเขาวางตั้งไว้อย่างเงี้ยผ่านกาลเวลาไปมันก็จะดำโดยอัตโนมัติ
อา ค่ะ
บางคนก็ชอบแบบนั้นไง
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นนานาจิตตังแล้วแต่
แล้วแต่ความชอบ
ชอบแบบไหนแล้วแต่ความชอบนะครับแต่ดีที่สุดเดิมที่สุดอย่าไปยุ่ง
อา นะคะ อา นะคะ เอาแบบเดิม
ปล่อย
ๆ ดีกว่า
นะเอาแบบเดิมดีกว่านะครับ
ใช่ค่ะ นะคะ อา นะคะ คุณผู้ชมขาฝากกดไลก์กดแชร์ด้วยนะคะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเสียงหายไปนะคะ
ครับ
เดี๋ยวทางทีมงานเนี่ยจะเอาลงตัวเต็มให้นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวยังไงแล้วเนี่ยช่วงหน้าเปิดสายให้พูดคุยกับอาจารย์รันนะคะศูนย์สองหกเจ็ดแปดหกเจ็ดหกหนึ่ง
อืม ครับ
นะคะ โทรเข้ามามีเรื่องราวเกี่ยวกับพระเครื่องเนี่ยมาสอบถามอาจารย์ได้เลยแบบสดๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าติดตามดูการถ่ายทอดสดตอนนี้เนี่ยไม่ทันไม่เป็นอะไร ไปย้อนดูได้เหมือนกัน
ครับ
นะคะ หรือว่ามีการรีรันด้วยผ่านทางช่องสุวรรณภูมิในช่วงกลางคืน
ใช่ ใช่จ้ะ
นะคะ เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ